ในแต่ละปี คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ได้ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพเพื่อช่วยพัฒนาประเทศไทย ให้สามารถแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมกับนานาประเทศได้ โดยมุ่งเน้นให้บัณฑิต คิดเป็น ทำเป็น บริหารเป็น เราเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่ความเป็นผู้นำทางด้านบริหารธุรกิจ และส่งเสริมการเป็นผู้บริหารอย่างมืออาชีพ ควบคู่กับการเป็นผู้มีคุณธรรม บนความเติบโตที่ยั่งยืน และเรายังเป็นต้นแบบของการผลิตผู้บริหารมืออาชีพ ด้านธุรกิจอุตสาหกรรม ภายใต้ปณิธานว่า คุณธรรมนำความรู้ สู่มืออาชีพ จากภาควิชาบริหารธุรกิจอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นภาควิชาที่ประสบความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอนที่กรุงเทพมานานกว่า ยี่สิบ ปี ได้ยกระดับขึ้นเป็น คณะบริหารธุรกิจ โดยเปิดการเรียนการสอนทั้งที่กรุงเทพและวิทยาเขตระยอง ในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ทางด้านบริหารธุรกิจในหลายสาขาวิชา ปริญญาตรี สาขาวิชาบริหารธุรกิจอุตสาหกรรมและโลจิสติกส์ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ปริญญาโท สาขาวิชาบริหารธุรกิจอุตสาหกรรม ปริญญาเอก สาขาวิชาบริหารธุรกิจอุตสาหกรรม เราได้สร้างบัณฑิตในทุกระดับชั้นที่มีความรู้ มีความสามารถ จากรุ่นต่อรุ่น จนเป็นที่กล่าวขานกันปากต่อปาก และเป็นที่ยอมรับของภาคธุรกิจเอกชน และภาครัฐ รวมทั้งบริษัทชั้นนำต่างๆ โดยการนำของท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธานินทร์ สินจารุ คณบดี และทีมคณาจารย์ที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
คณะบริหารธุรกิจของเราครับ เรามุ่งเน้นสอนให้ผู้เรียนคิดเป็นทำเป็นบริหารจัดการเป็นอย่างมืออาชีพ โดยทีมคณาจารย์และวิทยากรชั้นนำที่มีชื่อเสียงทั้งในระดับชาติและนานาชาติ ที่นี่เราสอนความเป็นปัจจุบันครับ หลักการบริหารธุรกิจที่ทันสมัย สามารถนำไปใช้งานได้จริง ไม่ใช่สอนเพียงประวัติศาสตร์เท่านั้น ทุกหลักสูตรของเรายังมีกิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพความเป็นผู้บริหารในทุกด้านไว้อย่างครบถ้วน บรรยากาศในการเรียนที่นี่อบอุ่นครับ ครูดูแลศิษย์อย่างใกล้ชิด ไม่เคยทอดทิ้งกัน มาเป็นหนึ่งในครอบครัวของเรานะครับ คณะบริหารธุรกิจพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เชื่อมั่นได้ครับ
เชิญพบกับเราในรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ บี เอ เค เอ็ม ดอท คอม คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เพราะเราคือผู้นำของการบริหารธุรกิจแบบมืออาชีพ